ชีวิตติดแกม โอ้ย โอ้ยเนาะบรรยากาศก็ดีแท้ น้ำทะเลลงแรงมากวันนี้ ลมดีดี ฟิน ตาเอ๋ <laughs> ยิ้มปันลั่นเลยยิ้มปันลั่นเลยดูสิ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ คนเจ๋ย กินหนมไหม ว้าย มีดอกไม้บนหัวแต่ แต่แม่เอานมให้เนี่ยเห็นไหม แม่เอาดอกไม้มาติด เมียจะกินนมแล้ว ยาพอแล้ว ดอกไม้บนหัวร่วงไปเลย ไปเมียเดินไป โอ้ชุดสวยแท้มัน เอ้ยจับดีๆ อ่ะไป
โอ้ยยังนอนไป
เอาเดินไปนำหน้าไปเร็วเร็ว เอาเอาเอา
ไปยังวะ
เอาเอาเฮ็ดยังไงทีนี้
โอ้ยอย่างนั้นบ่ นอนอย่างว่าบัด
ไปเดินไปเร็ว นี่นี่นี่เดิน เออฉี่ใส่นั้นแหละโอ้โห เหยียบเลยอ่ะ
เหี่ยวแล้วน่ะเหี่ยวแล้วน่ะ
ยาดมอะไรอ่ะมีอา มาดมขี้ได้เนี่ย ยา ดมขี้หมาเหรอ <laughs> เอา ไปเร็วเร็ว เหม็นแล้วไปจ่ายตังไปไปจ่ายตังค่าก๋วยเตี๋ยวไป เอาเอา เอา โอ้
เหี่ยวหลาย
วุ่นวายวุ่นวายหาอะไรไม่รู้นี่หาอะไรจ๊ะ หาอะไรจ๊ะ เอ๊ะ หาอะไรเอ่ย หาอะไรเอ่ยอยากกินนมไหม อยากกินนมไหม <laughs>